ครับผมวันนี้ผมช่างรินครับมาเช็คสวิตช์แอร์ ให้ช่างใหญ่ครับสวิตช์แอร์ไหม้ครับ ต้องเปลี่ยน
ก็สวิตช์แอร์นี่สาเหตุที่มันไหม้นี่มันเกิดจากอะไรครับ
ใช้มานาน
หนึ่งใช้มานานใช่ไหม
ครับ
สอง โยกแรง
โยกแรงไป
ด้วยไหม
ก็มีส่วน
ก็มีส่วนไฟมันอาจจะ spark ได้
ครับ
แล้วก็สาเหตุอื่นมีไหมครับ
สาเหตุอื่นก็ส่วนน้อยครับถ้าพัดลมช็อตก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อครับ
แต่นี้สวิตช์เสียครับมันไหม้นี่ครับ
สวิตช์เสียไหมนะ
ครับ
ก็จะทำการเปลี่ยนสวิตช์ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อครับครับก็รถตู้หัวจรวด 5L นะครับเป็นเครื่อง 3,000 นะ
ครับ
ครับก็ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ที่จำเป็นเนื่องจากจะต้องมีการสับเปิดปิด 1 2 3 4 ใช่ไหม
ปิดเปิด 1 2 3 ครับผม
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดี
ก็ใช้เวลาเปลี่ยนนะครับในการ ซ่อมบำรุงบำนาใช้เวลาประมาณกี่นาทีครับกี่ชั่วโมงช่างริน
เดี๋ยวนี้ต้องไปซื้ออะไรก่อนครับต้องสั่งอะไรก่อน
ครับ ขอสั่งอะไร
ครับ
เวลาในการ
ถ้า
เปลี่ยนนี่ประมาณกี่ชั่วโมงครับเนี่ย
เปลี่ยนก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ
ตีไปชั่วโมงแล้วกัน
ประกอบเสร็จครับ
แล้วครับก็อู่ช่างรินนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
วิภาวดี42ครับ
รับซ่อมอะไรบ้างครับ
ระบบไฟระบบแอร์ครับ
ทั้งหมดนะ
ครับผม
จะติดต่อช่างรินโดยตรงเบอร์อะไรครับ
081ครับ
ครับ
431 9463ครับ
อ๋อครับเปิดปิดก็ปิดวันอาทิตย์ใช่ไหม
ครับผม
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ประมาณ9 โมงกว่าถึง ประมาณ6 โมงครับ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ ก็ช่างใหญ่นะครับ ใช้รถตู้หัวจรวด 5L นะ นี่ก็เป็นรถของ พี่น้องประชาชนนะครับเขาให้ ช่างใหญ่มา ใช้งานรับส่งนักเรียนนะครับไปออกหน่วยตัดผมฟรีเพื่อ ประชาชนนะครับ รถตู้คันนี้นะครับเป็นรถตู้ที่ ขับดีครับ เป็นเกียร์กระปุกนะครับ อู่ช่างรินครับ นะครับมีร่มมีที่จอดรถสะดวกสบายครับโล่ง นะครับนี่เขามี ญาติพี่น้องของหัวจรวดอีกคันหนึ่งนะจอดอยู่นะครับ ข้างอู่ก็จะมีร้านกาแฟนะครับ มีร้านกาแฟนะครับท่านใดอยากจะ ดื่มกาแฟนะครับก็เชิญครับ ร้านกาแฟหรูครับสวย ฝนตกใหม่ๆครับ ฝนตกใหม่ๆเลย ครับก็ถึงเวลาที่ต้องซ่อมบำรุงนะซ่อมบำรุงรถตู้หัวจรวด 5L นะครับ เครื่อง 3,000 นะเกียร์กระปุกนะครับ ซึ่งมันสวิตช์ไหม้ นะครับ อยากจะซ่อมบำรุงรถตู้นะครับ หรืออยากจะ ซ่อมแอร์ครับรถเก่านะ ช่างใหญ่ก็ชอบรถเก่าด้วย ก็เรียนเชิญครับมาซ่อมบำรุงได้เบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อตามเบอร์ที่ ช่างใหญ่ให้ไว้ที่พี่ช่างรินนะครับหรือว่าพี่รินเขา ให้ไว้นะแจ้งไว้โทรปรึกษาได้เลยครับ ไม่ซ่อมไม่ว่ากันปรึกษาหารือก่อนจะได้เป็นทางเลือกนะครับ ช่างใหญ่ก็ใช้รถตู้หลาย หลายรุ่นนะแล้วก็ใช้รถหลายคัน นะครับ อันไหนที่เป็นประโยชน์นะครับ กับพี่น้องประชาชนช่างใหญ่แนะนำนะครับช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอ ให้พี่น้องประชาชนจะได้ไม่ลองผิดลองถูกจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนักนะครับ สถานการณ์อู่ซ่อมรถก็ ย่ำแย่นะครับ แล้วก็ทุกอาชีพได้รับผลกระทบหมด ก็ช่างใหญ่ให้กำลังใจ นะครับ สู้นะครับไปด้วยกันนะ ฉีดวัคซีน3เข็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเข็มที่4ที่5ก็จะตามมานะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ฝนตกด้วยนะ ที่ตลาดยิ่งเจริญแล้วก็ที่หมอชิดนะครับ หลอดไฟเหมือนเดิม
โอเคเปิดไฟใหม่
หลอดไฟใหม่สีอะไร
สีเขียว
อ๋อเป็นสีเขียวแล้ว
ตรงมันกับสีเขียว
เหรอ และไอ้ปุ่มแดงนี่คือปุ่มอะไรไฟแดงเนี่ยคืออะไร
เนี่ย
ไม่ใช่ไอ้ตอนไอ้ตัวด้านไหนขวามือปกติใช่ไหมใช่
นี่ สวิตช์ AC
ไอซี
ไฟสวิตช์ AC
เรียบร้อย จบเลยง่ายๆ
สวิตช์ AC